สวัสดีค่ะแหม่มมาร์โคนีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมาร์โคนีเมอริโต้นะคะ โขดหินค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ บ้านเดี่ยว ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการก่อสร้างค่ะ ก่อเสร็จแล้วกำลังจะจับเสียมนะคะ เพื่อเตรียมฉาบต่อไปนะคะ ที่นี่พิกัดอยู่ใกล้ๆกับ ถนนสุขุมวิทค่ะ อยู่ซอยสุขุมวิท 57 ค่ะ ถ้าลูกค้ามาจากแพชชั่นแหลมทองระยองก็มาทางวัดโขดหินนะคะ แล้วก็ยูเทิร์นกลับมาเลี้ยวข้างสุขุมวิท 57 ค่ะ ที่ด้านหน้าจะมีร้านพร้อมคาเฟ่นะคะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ทำเลดีทำเลทองค่ะ อยู่ใกล้ชิดถนนเดินทางสะดวกนะคะ แหล่งอำนวยความสะดวกครบครันเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้เราจะให้ชมในส่วนของขั้นตอนการก่อสร้างนะคะ ด้านหน้าก็จะขึ้นสแลบแบบนี้นะคะ ตัวโครงหลังคาของเราเทคานนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการใช้พื้นที่ชั้นบนโรงจอดรถเนี่ย สามารถวางแผ่นสำเร็จแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ส่วนของเราตรงนี้จะใช้เป็นหลังคาเมทัลชีทค่ะ แต่ลูกค้าก็ถ้าอยากต่อเติมก็สามารถต่อเติมได้นะคะ เพราะว่าทางเราเทคานไว้ให้นะคะ ตรงต้นเสาตรงนี้ก็เดี๋ยวจะก่ออิฐเพิ่มนะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของรางน้ำลงมาจากด้านบนนะคะ ตัวโครงสร้างนะคะ เป็น ฐานแผ่ค่ะ แล้วก็ มีวางระบบผวกใต้ดินไว้ให้นะคะ มีท่อเอาไว้ฉีดอัดน้ำยาค่ะ ตัวโครงสร้างจะก่อด้วยอิฐมวลเบานะคะ ต้นเสาหน้าใหญ่นะคะ ถ้าลูกค้ามาช่วงก่อนฉาบจะเห็นว่าหน้าของต้นเสาขนาดใหญ่มากๆค่ะ อิฐมวลเบาตรงนี้ก็ เสริมความแข็งแรงนะคะ ด้วยการก่อสลับแล้วก็เทเอ็นค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเข้ามาเนี่ยกำแพงค่อนข้างสูงนะคะ ตัวผนังบ้านค่ะ เนื่องจากว่าเราเซตระดับนะคะ จากพื้นถึงฝ้าเนี่ยจะต้องมีระดับความสูงภายในบ้านอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 3 เมตรค่ะ ตัวคานตรงนี้ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ เซตระดับหลังจากเทถนนแล้วเนี่ย ตัวบ้านต้องสูงจากตัวระดับถนนอย่างน้อย 50 เซนนะคะ ในเรื่องของน้ำท่วมขังภายในบ้านเนี่ยก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าเราเซตระดับไว้สูงนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะคะ ตัวโครงหลังคาเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ ทั้งหมดค่ะ ทุกหลังนะคะ ก็จะได้เหล็กกัลวาไนซ์แบบนี้นะคะ อันนี้ขึ้นโครงขึ้นแปจันทันครบเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มมุงหลังคานะคะ หลังคาที่เราใช้ก็เป็นหลังคา CPAC โมเนียค่ะ อันนี้สเต็ปต่อไปก็ จะเริ่มจับเสียมนะคะ จับเสียมเสร็จก็จะเข้าสู่กระบวนการของการฉาบ วันนี้เราก็เข้ามาดูสเต็ปการก่อว่าก่อตรงตาม สเต็ปที่เราสวัสดีค่ะ ที่เราดูไว้ไหมนะคะ ว่าช่องหน้าต่างช่องประตูขนาดโอเคไหมระยะได้หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นประตูเปิดออกช่องด้านข้างได้นะคะ อันนี้เป็นส่วนด้านในของตัวห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง นี่เป็นห้องนอนที่3ก็จะใหญ่ เป็นห้องนอน master bedroom นะคะ สัดส่วนโอเค ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดอะมาร์โคนี เมอริโต้นะคะ ที่วัดโขดหิน อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ สวัสดีค่ะ